โอ้โห รอดูคนโยน รอดูคนโยนนั่นน่ะ
คนเนี้ย โอ้โห ปกเปิกดูไม่ได้เฮ้ยปกเปิกเลยเนี่ยโอ้โหคาวบอยเนี่ยตัวนั้นอะ
โอ้โห เราไม่มีจุดสองคน ฟูจิดูนะ คาวบอยไม่มีจุดสักคนอะ
ไม่เป็นไรเราก็ทิ้งเขาเลยจุดฆ่าเลย
จริง
ผมเกิดหน้าโรงงานครับ
อยู่ป่าครับ อยากโดนไล่ว่ะ พับไม้แป๊บ มานี่ มานี่ ฮันเตอร์
ห้องห้องนี้อยู่ ห้องนี้อยู่โรงงาน
เราจะโชว์สเต็ปจุกแบบ ที เอส แต่ฮันไม่รู้ไปไหน นี่นี่นี่
อุ้ยออกละ
ข้ามไม้ได้ทัน
เฮ้ยแกแกแม่แกกาแมมแกกาแมม
ว้า เราเล่นแกะทำไม อ้าว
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 เอียงวะ
อ้าว อยู่นี่ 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 อยู่นี่
เหมือนเดินไปบ้านเล็กปะ
อยู่นี่ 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 อยู่นี่
นั่นไง
ทำอะไรครับน้อง ทำอะไรครับน้อง คิดผิดแล้วมาไล่ฉี่ ที เอส
จริงเดี๋ยวเจอเสาน้ำเกลือ
ปัดหนึ่ง ปัดหนึ่ง ปัดสอง ปัดสอง แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ ชิบหายละ เรารู้สึกเหมือนกำลังจะโดนเทอร์เรอร์ ทำอะไรอ่ะ ยา
โอ้โหสัตว์
โอ้โห มองไม่เห็นฮันน่ะ การเล่นฉี มีอยู่สามสเต็ป
อืมยังไม่ทันได้พูด step ที่หนึ่งก็เหมือนจะล่วงลงไปแล้ว
<laughs> อุ๊ย ไม่เป็นไร เรามี sigma sigma boy เมื่อกี้กด Die Hard ไม่ทันน่ะ ระวังบิงนะ อ๋ออ๋อ
หิวไว้หิวไว้หิวไว้เดี๋ยวแอบแซบ
ฮิวยู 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 ใครจะแอบแซบไหนคนแอบแซบ
นี่ไงคนแอบแซบอยู่นี่
โอเค เร็วกว่านี้ฟูจิ อ๋อ
เอ้า
เอา อุ๊ย แตะ แตะ โอ้โห แล้วคาวบอยวิ่งมาทำไมเนี่ย
น้องกัน
โอ้โห ว้าวอุ๊ยขอบคุณนะ
สวย วางแล้วก็ฮิว
ขอบคุณนะ โอเค ว้าว ตีเทเอสเวอร์ กูไปละ sigma sigma boy ไปไหนอะน้อง พี่อยู่นี่แล้ว ไปละ เราต้องมองนะคะว่าฮันอยู่ไหน เราก็จะปัด เอาไปให้ชน สิ่งกีดขวางบนโลกใบนี้ เขายังเห็นฉัน นี่ อย่ามาเล่นกับไฟ ไม่บิงสักทีอ่ะใช้อะไรวะเนี่ย
ขาดเครื่องร้อยปะ
ดึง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  โอเค ขอบคุณนะ ไปละ ระวังโดนบิงตายเด้อ มันใช้อะไรวะ อ๋ออ๋อ เพลงต้องขึ้นแล้วปะ กิมมี่นะโตนิโกเนนะ
จริง
<laughs> คือพี่จะพาผมไปไหนครับ พี่ พี่ อ๋อ ขอบคุณนะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องจูก็ได้แล้วนะเนี่ยแบบนี้ ดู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 สเต็ปดูสเต็ป เย่เดเดดูสเต็ป เย่เดเด <laughs> ขอบคุณนะ อุ้ยอุ้ยดูดูดูสเต็ปชี้ดูสเต็ปชี้ นั่งไหนเนี่ย ปัดหนึ่ง ปัดสอง ปัดสาม นี่ กูตาย อีกเครื่องนึงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้จำคือมันขาดเครื่องร้อยป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เพราะว่านี่ปั่นไปสองเครื่องแล้วอ่ะเครื่องเก่าน้องกันอยู่ไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ แต่ว่าทุกคนน่ะยืนแถวเดียวกันเด้ โอเค ขอบคุณครับ อุ๊ย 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 โอ้โห ขอบคุณนะ แต่มันตีหนูไปแล้วค่ะพี่ ว้าย อ๋อ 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 สเต็ป สเต็ป อันนี้ใครเนี่ย <laughs> อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ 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 เอาว่า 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 เอา <laughs> ขอบคุณครับ คาวบอยไปไหนหมดละ
อีกเครื่องอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ อะไรอะ เออ อะไรอะ
น้องกันเครื่องเก่าน้องกัน
พี่ไม่พังกำแพงให้ผม ขอบคุณนะ พี่ไม่พังกำแพงให้ผม
นี่ไม่ใช่เครื่องเก่านี่หว่า
อุ๊ยโอเคขอบคุณค่ะ
โรงงานเหรอ
sigma sigma boy sigma boy <laughs> ไม่มีของเล่นแล้ว เอือ คือช่วยหนูไปหนูก็ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้
คือหนูปั่นสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่ตา
อุ๊ย ฉันเห็นนะคะ คนดึงไม่โดน มานี่ มานี่ มารอดึง มารอดึง
น้องน้องเอฟไหนน้องโอ้โหน้อง
โอ้โห ไม่มีไม้แล้วน้อง โอ้โห
คาวบอยคนนั้นน่ะน้องน้องไม่ผ่านนะเนี่ยน้อง
อ๋อ
อุ๊ยมัน skin bug อีกแล้วอะเห็นแค่หัวโชว์ไปแล้วอะ
อุ๊ยตะวัน
โอ้
ยองคือมันไอ้นี่
โอ้โห
มันพังไม่ได้มันอยู่ด้านนอก
จะเข้าไม่เรียกเลยจะเข้าไม่เรียกเลย
เธอเครื่องเท่าไหร่อ่ะ
ถ้ามันมีถ้ามันมีคนอยู่ด้านในมันพังด้านนอกไม่ได้
เอ้าไอ้เจ้า
อุ๊ยอะไรอ่ะเห็นนะคะเมื่อกี้อ่ะเห็นนะเห็นนะ
โอ้โหน้องไหนเจ โอ้โหน้องไหนเจเอสไหนเจเอสโอ้โหน้อง
<laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งโดนตีนะ
โอ้โหไม่มีจุดCHOPXENGต้องบอกไม่มีใคร
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ๋ออะไรอะอะไรอะ
ครับพี่ตาเข้าเลยครับเครื่องเตรียมแล้วครับ
โอเคโอ้โหแล้วฉันต้องบล็อกคาวบอยสองคนจุดเลยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอบคุณนะ มันน่าจะเอาฉันนี่แหละ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> หนีไปลูกพึ่ง ลูกพึ่งหนีไปโอ้โห
ผมรู้คนเดียว
อ๋อจ้า ไปละ ยังจะดึงกันอีกเหรอโอ้โหอะไรอ่ะ
อุ้ย ปล่อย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 
โอ้ยทุกคนสู้ๆนะเดี๋ยวเปิดประตู
ฟูจิเปิดฝั่งไหนน่ะ
เนี่ยบ้านเล็ก
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
นี่แหละเผื่อมันรอดด้วยกัน
โอเค โอเคเดี๋ยวไปช่วยเปิด
มันจะมีค่าเท่ากันหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีสองคนมากกว่าคนเดียวอยู่แล้วปะ
น้องกัน
อ๋อ
มาแล้วฟูจิ
รีตัวเองไว้
ออกไปเดี๋ยวเราช่วย
น้องกัน
มามานะ น้อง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  น้องเออ วางวางวาง
ประตูจะเปิดแล้วมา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 ประตูจะเปิดแล้วประตู
ยังเหลือเชือกเล่นอยู่อีกแล้วน่ะ
เจะเฮแล้วจะเฮแล้วน้อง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 พี่จะเสร็จน้อง
จะเปิดแล้ว
โอ้โหมีตาแดงปะน่ะ
น้องน้องปล่อยน้อง
โอ้โหมัน teleport มาเลยเอ๊ะมันมันเอ๊ะมันไม่ใช่อ้าวโชแปง
<laughs> คือ แล้วหนูโดนลูกหลง
เธอเธอเธอแตะแตะแตะ
หนีไปทุกคนออกได้ออกหนีไปโอ้โห
โอ้ยไอ้ยูกระดึกอะไร
อะไรย่าเห็นนะคะเมื่อกี้
ไอ้เย้ยโอ้ยอย่านะ
ทุกคนทิ้งเลย
ทุกคนหนีไป
เหมือนเขาจะตายแล้วไปกันเถอะเดี๋ยวเราออกประตูไม่ได้
ติง
กูโอ้โห
โอ้โหคาวบอยอะไรก็ไม่รู้
โคตรมึนอ่ะ
คือจะบอกว่าตอนนี้ฉันปั่นสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งเนี่ย
<laughs>
โอ้อันว่า
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเจออื่นเล่นกันวังน้อง
จริงวันนี้เจออันวาทั้งวันอุ๊ย
ไม่มีอยู่ในบ้าน
skin collab เหมือนจะเจอเรานะคะคนไทย
อีกแล้วย้ำว่าอีกแล้ว
คนไทยอยู่ไหนน้อง
คนไทยอยู่โรงอุ้ยเขาเดินไปกลาง map แล้วโรงงานอุ้ยไม่ไม่เขาอยู่หน้าโรงงานเขาเดินไปหน้าโรงงานเขาเดินไปตรงกองไฟ
โอ้ยเหี้ยเจอกูนี่หว่า
ไล่ฉี่คนนั้นอะ
ไม่น่ะ
น้องมาไล่พี่น้องน้อง
โอ้โห
ปัดหนึ่งปัดสอง
น้อง
เฮ้ยน้องปั่นไฟก่อน
โอ้โห
อย่าโยนขอร้อง
พี่ทำอะไรยังน้อง
พี่ไม่เปลี่ยนขั้วช่วยด้วยแค่นั้นแหละ โอ้โหเปลี่ยนทำไมอ่ะฟูจิ ทำไมไม่ปล่อยให้ตายไปเลยวะ
เปลี่ยนดี
อะไร
เปลี่ยนดี
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนขั้ว
ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนทำไม
เอ้า โยนโยน
อะไร มันจะได้แชร์ได้หลายรอบไงน้อง คือใครโดนไล่อยู่อะ
พี่ไงเนาะ
ตะวันโดนอะไร
โอ้โห โคตรมั่วซั่ว
แม่งน่าเบื่อนะ
เฮ้ยทำไมกดแต่ยากแล้วยังโดนอยู่วะไอ้เหี้ย กูไม่ตลก
ระวังบิงนะ
ลูกคิดว่าน้องกันโดนไล่ก็เลยเปลี่ยนขั้ว
จริงโคตรมั่วซั่ว แล้วบอกให้ฉันเปลี่ยนอ่ะ โอ้โห คนนิสัยไม่
จริง
คนเดียว
ดีอ่ะ คนนิสัยไม่ดีอ่ะ
เอาเปลี่ยนดีเปลี่ยนดีน้องน้อง
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เปลี่ยนทำไม เนี่ยเดี๋ยวรอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินให้ เดี๋ยวเผื่อเอาขั้วออก เขาเรียกว่าเล่นแบบมีสเต็ปเนาะ อะไรมาเปลี่ยนมั่วซั่วอะไรเนี่ย น้องแรงอะไรเนี่ยโอ้โหน้องแรงอะไรเนี่ย
ส้มเลยค่ะไอ้น้อง พี่อยู่ซูพีมน้อง
เฮ้ยกูโดนดักตีไม้เหี้ย
โอ้โหน้อง
โอ้โหงก โอ้โห
แล้วคนนั้นโดนตีแบบไม่แชร์ขั้ว
จะไป
จบจบ
จะไปจะบอกว่าเขาโง่เหรอโอ้โห
กำลังไปค่ะ ว่าอะไรยัง
จริง
ว่าอะไรยัง
โอ้โห
พี่ชมแปงคิดถูก
โอ้โห
อะไร พี่มาแล้วน้อง
โอ้โห
พี่ควง
โอ้ยน้องน้องไปปั่นไปน้อง
สาวน้ำเกลือมาแล้ว เฮ้ยอย่ามา พี่มาแล้วค่ะ
น้องไปปั่นไปน้อง
พี่มาแล้ว ใครก็ได้แชร์ขั้วหน่อย
เออน้องเหลือแต่หัว
เดี๋ยว ช่วยแชร์สักครู่ขอวิ่งเข้าเครื่องก่อน
น้องไม่มีตัวของน้อง
โอเคครับ โอ้โห รอให้หน่อย รอให้หน่อย โอ้โห
อ๋อ
อะไรอ่ะ แม่งโคตรโยนอ่ะ
คนนี้ของพี่คนนี้ของพี่น้องน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยกูไม่ไปไหนได้บ้างเนี่ย
แม่งโคตรโยนน่ะ โอ้โห กูยังไม่โดนตีเลยแต่กูจะตายแล้วตอนนี้ โอ้
น้องน้อง
ยอะไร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  ฟูจิช่วยด้วย
อยู่ไหน
ไม่โดนอะไรอยู่ ทำดีๆทำดีๆ
อยู่ตรงไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ ปัดหนึ่ง
น้องกัน
ปัดหนึ่งปัดหนึ่ง
น้องกันน้องกันมาฮิวนี่ น้องกันมาฮิวนี่ไอ้อ้วนเอ้ยมานี่
เฮ้ยอย่าโยนขอร้องน้อง เขาอุตส่าห์หนีให้ เฮ้ยมาแล้วฮันมา
น้องน้อง
โอ้โห
เอาตายนั่นน่ะ ตายนั่นน่ะ
โอ้โหมันรู้แล้วว่าใครเป็นตัวจริง
<laughs> อุ๊ยเอาว่า
น้องน้องไม่ฮิวดีน้อง
โอ้โห
โอ้โหน้องโอ้โห
อะไรวะน่ะ อุ๊ย แล้วเมื่อกี้ใครฮิวใครทำไมฮิวช้าอะไรขนาดนั้น
ฮิวตอน
อ๋อจบ
แล้วก็มีคนลากมาใครไม่รู้
ไม้เหลือยี่สิบ
งงค่ะ
มีได้กี่รอบเนี่ย
ว้าย
ทีได้รอบเดียว
ฮิวเร็วๆฮิวเร็วๆฮิวเร็วๆ
โอ้โห
มันลอยไปแล้ว มันลอยกลับไปแล้ว
น้องการมันมาน้องการมา
พี่กำลังมา พี่กำลังมา
น้องการมันเห็น น้องการหนีไปน้องการ
น้องฮิวไงอ่ะ
โอ้โห
เอ้ย
อุ๊ย พี่มา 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 ปัดหนึ่ง
เออเฮ้ยเกือบ
โอ้โหแล้วพี่กดตัวทองใส่หนูแบบนี้
ยืนทำสมาธิน้อง
เครื่องเท่าไหร่อ่ะเครื่องเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่
โอ้เครื่องเหลือนิดเดียวได้ไงวะเนี่ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลย
เอาจริงป้าคืออยู่นี้กันหมดอะไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่
หาอีกเครื่องนึงอยู่อ่ะ
เออเออขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
น้องน้องน้อง
หนีไปลูกพึ่ง
โอ้ย
มันมาอุ้มมันมาอุ้ม
ฟูจิวาระ
ไปฮิวกันก่อนไปฮิ
ดูกันก่อน
เหมือนฉันจะยังไม่ได้ตี
วกันก่อนไปฮิวกันก่อน เอามันเอาอันนู้นมันเอามันเอา
เหมือนจะเป็นฉันที่ปั่น
โอ้ยโอ้ย
กายกรรมมันเอากายกรรม
ไฟอีกแล้ว
โอ้ย
ไอ้มาฮิว
ตายแล้วมันไม่ได้ลิก้าหรอก
ไม่มันมันมันมาอุ้ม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 ไปไปไปฮิวเลยไปฮิวเลยไปฮิว
ไม่ไม่ฉันต้องฮิวตะวันสิ
หันไปไหนวะ หันพุ่งติดเหรอ
ฮิวคู่ฮิวฮิวคู่
ไปยืนต่อดิเมื่อกี้
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เอาน้อง
อะไรคะผมจะไปผมจะไม่อยู่
ฮิวคู่ฮิว่คู่ฮิวคู่
นี
ไม้ฟูจิยังมีประโยชน์อยู่
เฮ้ยมาโหยโหยโหยอะไรเนี่ย
มีเก้าสิบห้าเปอร์ไปตีให้ได้
ปัดหนึ่งปัดสองปัดสามนี่
ยากครับ
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยไม้หมด
หมอแปงอยู่ไหน
อยู่นี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ้าวอุ๊ย กดผิดกดผิด
อุ๊ยได้อยู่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 
โอ้แล้ว
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ทำไมมันตีนี่วะ
เนี่ยน้องปั่นแค่นี้ยังระเบิดน้อง
ช่วยด้วยปัดมันเออนั่นแหละเออ ได้อยู่รอดอยู่รอดอุ้ยเปลี่ยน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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ฉี่คนนั้นอะไรอะ
อุ๊ย
ฉี่คนนั้นอะไรอ
พี่เล่นอะไรครับ
ฉี่ไม่เป็น
ะ มันไล่นี่อยู
เล่นไม่ตึงเหมือนพี่เลยน้อง
นี่มัน่เรื่องมันเรื่องมันเรื่องมันเรื่อง
โอ้ยไม่ไม่ไม่
นี่มันเรื่องมันมันไปไหนก็ไม่รู้มันไปไหนอะ
ไม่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 ไปเครื่อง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 
ไปเครื่องไปเครื่อง
อุ้ย
ไปเครื่องไปเครื่องไปเครื่องปั่นก่อน
โอ้ตัวซีเคทมาตัวซีเคทมาตัวซีเคทมา
แล้วทำไมไม่หิวกันวะสองคนนั้น
อะไรนี่อะไรนี่
โอเคเครื่องตอนนั้นเท่าไหร่
เราจะเป็นต้องฮิวด้วยเหรอ
โอเค
มันไล่ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไล่นี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไล่ตะวันไล่ตะวัน
โอเคงั้นจะไม่เปลี่ยนขั้ว
โอเค
เฮ้ยยังตีได้อีกรอบนึงเป็นไปได้ว่ะ
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
คือกระซิบ
เฮ้ยแล้วไม่ตีไม่ตายออกตัวทองไอ้เหี้ย
ปั่นแรง
เท่าไหร่แล้ว
เครื่องนุ่น
จุดเลยนั่นแหละ
เฮ้ย
เอ้ยใครจุดวะ
ไอ้นี่ได้ดีโอ้โห
ใครจุดว
เออใคร
ไอ้เหี้ย
ะ
วะโอ
น้องการ
เอ้ยใค้รจุดวะ
ใครวะ
น้องน้องพี่พี่จะล้มน้อง
โอ้โห
โอ้โหน้องการโอ้โห
จบ
อะไรน้อง
เปิดประตูเร็วๆเปิดประตูเร็วๆ
เร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้โห โอ้โหน้อง
เร็วกว่านี้แล้วคือเป็นฉี่ให้เร็วยังไง
โอ้น้อง
อุ๊ยมันมาประตูไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดึงให้
เอ่ย
น้องพี่ตายแล้วน้อง
เอาเหรอ
โอ้โห
อ้าว
มันมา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 
ใครมาจุดไม้วะอีใครมาจุดวะยังไม่เข้าไม้เลย
เออใครมันจุดวะ
เออจริงแม่งโคตรโยนอ่ะ
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
ไอหัวชมพูชมพูอ่ะมีตัวเดียวอ่ะ
อะไรน้องคนชื่อฟูจิน้อง
โดนแล้วครับ
อุ๊ย ฉันเห็นคนกระเด็นอะกูจะบ้า
น้องเห็นกระสือวิ่งจู๊อยู่นะ
รีบเปิดประตูเลยครับ ผมไม่อาจยื้อไหว
ไม่มีใครถึงประตูสักคนอะ
ไม่มีใครเปิดประตูได้
ผมเปิดเร็วผมเปิดเร็วให้ผมเปิด
ครับ ครับผมฟูจิบินยัง
มันเล็งผมคือมันมันเล็งมันใส่หัวผมยังใส่ไม่โดน
โอเค
เล็งแล้วเล็งอีก
เร็วกว่านี้
มันใส่โดนแล้ว
เร็วกว่านี้ เปลี่ยนขั้วนี้ด้วย
รู้แล้ว
กูแต่
กูจะบ้าตายรายวัน
กูยังไม่ได้โทร
มันไปแล้ว
มึง มึงไม่กู
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอโอกูกูไม่ไหวแล้วไอโอ
มึงกูเห็นน้องกันกลิ้งอ่ะ
มันไปแล้ว มันไปแล้ว
น้องเร็วๆน้องน้อง
โอ๊ยแป๊บนึงดิมาแชร์ดี มาแตะดี มาแตะเร็วๆตาแดงมันหมดแล้ว เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
เนี่ยพี่พกไม่พกจุดไม่รู้เรื่องไง
จริง
น้องน้องน้องเร็วๆน้องน้องน้อง
โอ๊ยมันจะเปิดแล้วน้องกัน
โอ้โห มันไม่เปิดประตูต่ออ่ะ
น้องเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวพี่ล่อเองเดี๋ยวพี่ล่อเองน้อง
อะไร
โอ้น้องกันไม่เปิดหวะ
น้องกัน
เอ้ยน้องกัน
เปิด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 เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เจ้าเอ้ยทำไมน้องกันไม่เปิดหวะ
น้องกันแม่งไม่ยอมมาเปิดประตูอ่ะ
เหมือนจะเป็นน้องกันอีกแล้ว
มันเป็นแผนมันเป็นแผนเป็นแผนพี่รอดคนเดียวน้องเป็นงั้นแหละ
โอ้โห แม่งโคตรโยนอ่ะ
ทำไมไม่ปล่อยน้องกันตายวะ
จริง จุดก็โยนเนี่ยจะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้อีก
เฮ้ยฟูจิสุดอย่ามึนอย่ามึน
โอ้โห
ฟูจิอะไรก่อนฟูจิอยู่กับ CHOPXENG
จริง ตัวเองอยู่คนเดียวอะเครื่องนั้นอะ
เอาพูดงี้
เออ
โอ้โห น้อง